ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ มันมีกิจกรรมรถเข้าเรามาสุ่มนะ จะดูกันว่ามันหมดกี่เพชรอยู่ไหนวะ โอเคไม่ต้องดูหน้ากิจกรรมหรอกเข้าวันนี้เลย ขอแบบง่ายๆเร็วๆไง เปิดไปก่อน100 ครั้ง ตามสเต็ปครั้งแรกต้องออก ครั้งที่สองต้องออก ครั้งที่สามไม่ได้ละ เห็นไหมตามสเต็ป นะ ยังได้ไป2 อันหนึ่ง ผมก็อีก2 รอบแล้วก็ค่อยย่อย นี่มันหมดเยอะอยู่กิจกรรมเนี้ย เดี๋ยว รู้สึกเหมือนจะหมดเยอะอยู่นะเนี่ย เราเติมมา 4,000 เพชร เยอะอยู่ เอ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้ว3เฮ้ยมาแล้ว4เฮ้ย หมดอาจจะไม่เยอะก็ได้ เดี๋ยวผมขอย่อยก่อนอันนี้คือพูดแบบเสียงปกติแล้วเนี่ย ขี้เกียจแบบดัดเสียง เพราะไม่รู้จะดัดทำไม หมดเท่าไหร่เองวะเนี่ย โอ้โทรศัพท์สั่นแล้วเราก็คิดว่าได้ เฮ้ยฮัลโหล ได้แล้วมัน ทั้งหมดนี่ เราตั้งแต่ 4,400 เพชรใช่ไหม เราลบมา ก็เหลืออยู่ 2,000 กว่าก็หมดไป เท่าไหร่วะช่างแม่งมัน อย่างที่ คือเท่จริงนะ โคตรเท่อะ ปึ๊บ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  ส่งไปเอาหนึ่งตัวให้หมดเป็นโทเค็นไปซะ โอเค ก็เท่านี้นะแค่นี้แหละ <laughs> ไปแค่นี้แหละ หรือว่าต้องไปรีวิวสกินรถอีก ไปรีวิวให้เขาหน่อยก็ได้อะ เราก็จะมารีวิวรถกันนะครับ จะประมาณนี้ ก็สวยอยู่นะก็สวยอะแบบสีทองเหลืองอลามบัดขี้เลย เดี๋ยว รูข้างบนด้วย มีแบบฝนตกมานี่ไม่เปียกเหรอถ้าไม่ปิดเลยไม่ปิดด้วย กระจกก็ไม่มีโอ้รถอะไรไม่มีกระจกวะ มันไม่มีกระจกจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีกระจกนะ รถอะไรไม่มีกระจกวะ มันไม่มีกระจกเว้ย <laughs> มันไม่มีกระจก อ่ะเราจะลอง ขับดู ไอ้ ก็สวยอะ ลอง โอ้ยแรงโคตรแรงอะ เราจะมาลองดีฟดู ไอ้ดีฟดีอยู่ เดี๋ยว ขอทางดีๆได้ไหม โอ้ยโอ้ย ไป โอ้ย เดี๋ยว มันดีมันก็เหมือนรถปกติ แต่ความเร็วมันอะได้170เดี๋ยวผมจะลองเอาไปทางตรง มันจะมีทางตรงตรงที่สตาร์ทจุดสตาร์ท เฮ้ยมันดีฟเกินนะแรงเกิน นี่นะ ทางตรงมันจะได้เท่าไหร่กันนะครับ แรงมาก ได้170 170กว่า โอเคก็ประมาณนี้แหละ มันได้170 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ย โอเคเอาแค่นี้แหละเอาพอหอมปากหอมคอ โอเคงั้นก็ขอกราบ ขอบพระคุณที่ดูความน่าเบื่อมาได้ขนาดนี้ บ๊ายบายครับ ไปติดตามด้วยนะ ไปแล้ว